อากาศวันแรกก็เย็นดีครับ วันนี้ชิวๆ very good
พระเอกหนุ่มคิว เจมส์จิรายุหวนคืนสู่จอภาพยนตร์อีกครั้ง รับบทเรียวสึหนุ่มลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ผู้ที่ก้าวเข้ามาในกรุงอโยธยา เพื่อตามหาความจริงเกี่ยวกับอดีตที่เป็นปมในใจของเขามานาน จนเกิดเรื่องราวมากมายหลากหลายรสชาติ ในหนังพีเรียดฟอร์มใหญ่อโยธยามหาละลวย
รับบทเป็นเรียวครับ หรือว่าเรียกว่าเรียวสึก็ได้ หรือว่าเรียวดักรักเดียวก็ได้ครับผม <laughs> ภาพยนตร์เรื่องนี้จะออกเป็นแนวโรแมนติกแอคชั่นครับ ก็จะผจญภัยไปกับตัวของเรียวเนี่ยแหละครับ คือเรียวเนี่ยเขาก็จะมีความคิดและความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของทั้งพ่อทั้งแม่เขาเขาก็เลยออกผจญภัย พอไปออกผจญภัยเนี่ยครับเราก็เจอเรื่องราวมากมาย แต่ว่าเขาไปเจอโบเมลดาครับ ซึ่งรับบทเป็นสร้อยทุกอย่างที่เขาตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยก็เลยได้หักเหไปครับ อ๋อเจ้าลืมข้าแล้วนะ
ดีค่ะพี่พี่เขาก็พี่เจมส์ก็น่ารัก ฟังเพลงทุกแนวเลย ชอบฟังแบบเพลงเก่ามาก จนเราไม่รู้จักก็มี พี่ๆในกอง happy เสมอเวลาแกเปิดเพลงเนี่ยค่ะมันมีเขินมันก็เขินแล้วค่ะ แต่แบบเล่นกับพี่เจมส์ง่าย เพราะพี่เจมส์เขาจะค่อนข้างเล่นเป็นธรรมชาติ แล้วก็ส่งให้เราแบบเยอะมาก เวลาจะเข้าฉากทีนึงก็คือ ถ้าสมมติพี่เจมส์ไม่รู้สึกก็เขาก็จะเหมือนแบบให้เราช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบต่างคนต้องต่างช่วยกันมันถึงจะแบบเป็นตัวละครได้เต็มที่
นอกจากฉากหวานๆกับนางเอกแล้ว งานหนักของเจมส์คือการเล่นฉากแอคชั่นหลากหลายรูปแบบที่อัดแน่นอยู่ตลอดทั้งเรื่อง
ไม่น่ามีง่ายครับเรื่องนี้ คือตอนแรกเขาก็บอกว่ามันเป็น romantic comedy แหละครับ พอเนี่ยเราถ่ายจบมาสัมภาษณ์วันนี้เขาบอก อ๋อ เป็นโรแมนติกแอคชั่นแล้ว <laughs> สมมุติว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในแอคชั่นผมไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือเดินไปเจอแอคชั่นครับ <laughs> คือค่อนข้างแอคชั่นหนักมาก ซ้อมค่อนข้างเยอะครับ เรื่องนี้ครับการต่อสู้เนี่ยมันจะออกเป็นใช้ดาบใช่ไหมครับ แล้วก็มีแบบมวย ซึ่งมันจะผสมกันระหว่างลูกไทยกับลูกญี่ปุ่น แล้วก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน ก็เลยต้องแบบไปฝึก ก่อนถ่ายเยอะพอสมควร คือม้านี่เฉยๆไปเลยนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นขี่ช้างแล้ว มีขี่ช้าง มีกระโดดบนช้าง แถมยังมีแบบว่าคาถาอาคมอีกเล็กน้อย เพราะว่าเรื่องนี้อ่ะชื่อเรื่องก็บอกแล้วว่ามหาละรวย แสดงว่าต้องมีแบบคาถาอาคมอีกเล็กน้อย ก็มีความสนุกของแบบแฟนตาซีของเรื่องนี้นิดนึงครับ
ด้วยปริมาณฉากแอคชั่นที่มากมายขนาดนี้ทำให้เขาต้องเตรียมตัวหนักทั้งเรื่องการฟิตร่างกาย การฝึกซ้อมไม่เว้นเรื่องของการดื่มน้ำที่ต้องให้ความสำคัญตามตำราสุขภาพที่ต้องดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้ว อย่างที่เห็นครับทุกครั้งที่มากองถ่าย เจมส์จะมีแก้วน้ำหรือขวดน้ำติดตัวตลอดเวลา
ขอบคุณครับเฮีย เกือบล่วงน้ำมาครับเมื่อกี้นี้ ตอนที่เขาโยกไปไหนใช่ไหมเรือเกือบคว่ำมาตอนแรกโบนั่งอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมพอย้ายไปเรืออยู่งี้พอกลับมาเรืออยู่งี้ หา balance ไม่ได้เลย
อยากรู้ไหมครับน้ำหนักอะไรครับ ซูมไปที่แก้วมันครับ เนี่ยตวงเลย
พี่
อันนี้แก้วน้ำนะครับ ไม่ใช่ระเบิดนะ
หนังกระติกน้ำเขาเอาไปทำไมมุใหญ่เหลือเกิน
เอ้ย เท่าที่เห็นมันน่าจะเกินแปดแก้วไปเยอะอยู่นะครับ
วิ่งไปตามลำน้ำอย่า
อีกเหตุผลสำคัญที่เจมส์รับแสดงหนังเรื่องนี้ ก็เพราะพี่ใหม่ภวัตผู้กำกับมากฝีมือที่ต้องการนำเสนอเรื่องราวพีเรียดในมุมมองใหม่ๆที่น่าสนใจ
เขาอยากให้เห็นมุม พีเรียดอีกมุมหนึ่ง ถ้าเกิดพูดถึงพีเรียดเราจะไม่ค่อยพูดถึงแบบเด็กวัยรุ่นเท่าไหร่ว่าไปเที่ยวกันยังไง ใช้ชีวิตกินอยู่กันยังไง หรือว่าจะแบบมีเรื่องหาเรื่องกันยังไง จะมีคาถาเวทมนต์อะไร ถ้าเกิดเป็นมุมนี้บ้างอ่ะมันจะเป็นยังไง ก็ถือว่าแบบพี่ใหม่เขาทำการบ้านมาแบบดีมากๆ แล้วกำกับก็ดีมากๆครับ ฝากด้วยนะครับกับภาพยนตร์อโยธยามหาละลวยครับผมเป็นโรแมนติกแอคชั่นที่จะพาคุณมีความสุขไปตลอดทั้งเรื่องเลย ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เร็วๆนี้ครับ